สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปไปทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน เราก็จะมาให้หวยทุกวัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ดาว อืม ฮานอยวันนี้ มาครบนะคะ มาครบ มาครบ พิเศษ พิเศษ ถ้าใคร พิเศษฟันศูนย์มาเด้งบนล่างเลยนะคะ ฟันศูนย์มาเด้งบนล่างเลย ฟันศูนย์แต่แต่เจาะเราไม่เข้านะคะ เราเข้าแต่อ่าฟันศูนย์ก็คือให้รูดศูนย์นั่นเองนะคะ ฟันศูนย์ก็คือให้รูดศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็ อ่า อะไรดี ปกติก็มาฟันสี่นะคะ มาฟันสี่ก็มา สี่ศูนย์ มาฟันสี่มาสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ อ่า วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี วี ไอ พี ก็คือมา มายังไงดี วี ไอ พี มาฟันหนึ่ง มาหนึ่งห้านะทุกคน นะคะ มาหนึ่งห้า คือมาครบหมดเลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เกือบแล้วเพราะเด่นเขาหนึ่งห้าอยู่แล้วเห็นไหม เด่นเขาหนึ่งห้าอยู่แล้ว ให้หนึ่งห้าทุกหวยเลยนะคะ เนี่ย ให้หนึ่งห้าทุกหวยเลยเห็นไหมหนึ่งห้าหนึ่งห้านะคะ นี่ประมาณนี้ ตัวกันเห็นไหมห้าตัวกันก็มา ตัวกันก็คือแยกมาจากหนึ่งห้าใช่ไหมห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ โอเค อ่ะ ดูรอบใหม่ รอบหน้านี่จะให้อ่าดูที่ตัวตัวกันนะทุกคน ตามสูตร ตามสูตรของเราก็ มาเริ่มเลย มาแล้วให้เบาเด้อ พิเศษนะคะ พิเศษก็วิ่งรูด เอ๊ะทำไมก็เราไม่จับ พิเศษวิ่งรูดสามสี่นะคะ อ่า วิ่งรูดสามสี่ ฟันสามนะคะ ฟันสามนะ สามสอง สามหก สามเก้านะคะ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด พรุ่งนี้เด่นศูนย์สี่นะทุกคน อย่าลืมนะคะ เด่นศูนย์สี่นะ ปกติ ปกติวิ่งรูด หนึ่งศูนย์นะคะ ฟันหนึ่งนะทุกคน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ฝากศูนย์สี่นะทุกคน ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี วิ่งรูด ศูนย์เจ็ดแม่ หวยเรามีศูนย์กับสี่นะทุกคน ฟันศูนย์ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก ฝากศูนย์สี่เหมือนเดิม เด่นนะคะ เด่นก็คือ เด่นอะไร เด่นอะไร เดี๋ยวเขียนข้างบนเลยดีกว่า เด่นศูนย์สี่นะทุกคน คือเราเป็นคนเขียนตัวหนังสือใหญ่แล้ว แล้ว แล้วกระดาษเล็ก อ่า มาเดี๋ยวกันให้ กันก็กันแยกตัวนี้นะทุกคน เหมือนเดิมอะค่ะ ถ้าใครเคยตักก็จะรู้ว่าหมายความว่าไงนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ บอกแล้วตัวกันเรามาทุกวัน แต่มาในแบบไหนแค่นั้นเองเด้อทุกคน พิเศษฟันสามนะคะ อย่าลืมตัวเด่นนะทุกคน เด่นศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์กับสี่นะ นี่นะจ๊ะ ประมาณนี้ พรุ่งนี้นะคะ เด่นศูนย์สี่นะทุกคน ศูนย์สี่ ถ้าใครจะเล่นตัวตัวตัวเด่นก็ได้ หรือใครจะเล่นตัวในตามสูตร อันนี้คือ อันนี้คือหวยที่หวยสูตรนะคะ สูตรของเราได้แบบนี้นะ สูตรของเขาได้แบบนี้นะคะ แต่ตัวกันของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ใครเล่นไหนก็ ชอบไหนก็เล่นนั้นเนาะ โอเค ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ